สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายไหมมาทอดไส้กรอกอีสานค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มาชมกัน มาเบิ่งกันค่ะ อาจจะยาวสักหน่อยเด้อค่ะ คลิปนี้เด้อค่ะ เด้อพี่น้องจ๋า ไส้กรอกแซ่บๆ จ้า ยายไหมลืมเอาไม้จิ้มฟันจิ้ม จิ้ม จิ้ม จิ้มไส้กรอกค่ะ แต่บ่กระเด็นนะพี่น้อง เนี่ย
ไฟอ่อนๆ ค่ะ ไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ ใช้ไฟอ่อน
ๆ ยายไหมเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มก่อนค่ะ จิ้มสักหน่อยค่ะ จิ้มกลางกระทะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่น้ำมันบ่กระเด็นนะคะ
จิ้มก่อน ลืมจิ้ม โอเค ประมาณนี้พี่น้อง ไส้กรอกอีสาน แซ่บๆ ยายไหมโชคดีอย่าง ยายไหมโชคดีอย่าง ไปซื้ออะไรแม่ค้าใจเจอแต่แม่ค้าใจดีค่ะ ร้านไส้กรอกนี่แม่ค้าก็ใจดีค่ะ น่ารักค่ะ ไส้กรอกเขาอร่อยค่ะ เดี๋ยววันหลังยายไหมจะถ่ายร้านให้เบิ่งนะคะเด้อ วันนี้ยายไหมทอดให้เบิ่งก่อน แม่ค้าใจดีค่ะ
ก็ไปอุดหนุนกันได้ค่ะเพื่อนๆ ขับรถผ่านค่ะ
ทอดไฟอ่อนๆ เด้อค่ะแม่พี่น้องจ๋า ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก ไม่กระเด็นค่ะ เห็นไหม ยายไหมบ่ได้จิ้มก็บ่กระเด็นค่ะพี่น้อง นี่รับประกันความกระเด็นไม่กระเด็นค่ะ ไส้กรอกอีสานแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ หอมๆ ค่ะ กินกับขิงกับพริกอ่อนๆ ต้นหอมอะไรพวกนี้ก็แซ่บค่ะ กินกับพริกกับขิงแค่นี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง ไส้กรอกอีสานบ้านเฮาค่ะ ราคาย่อมเยา อันนี้ 100 ค่ะ แต่ว่า 12 ข้อ 100 ค่ะ ใครเอาไปทำขายก็ได้กำไรค่ะ บางเจ้าก็จะมีแต่มันค่ะ ไส้กรอกอีสานนี่หากินอร่อยยากเหมือนกันนะพี่น้องจ๋า ใส่มันเยอะแยะเลยค่ะ มันหมูค่ะ ยายไหมไม่ชอบใส่มันเยอะๆ ค่ะ ไม่ชอบ บางเจ้าก็มีแต่ข้าวเยอะเต็มไปหมดแต่ข้าว อันนี้ไม่มีข้าวนะคะ มีแต่เนื้อหมูล้วนๆแล้วก็ อันนี้เป็นเนื้อหมูค่ะ ไม่ใส่ข้าว อาจจะมีบ้างเล็กน้อยยายไหมว่านะแต่ยายไหมไม่เห็นนะ
บางคนเขาก็ชอบใส่ข้าวค่ะ
เพราะความเปรี้ยว มันจะทำให้เปรี้ยวอร่อย มาให้เบิ่งค่ะพี่น้องเห็นไหม หน้าตาน่ากินเลยใช่ไหมคะ จริงๆยายไหมว่าจะอบแต่ขี้เกียจอบ <laughs> ทอดเอาก็แล้วกัน เดี๋ยววันหลังเหลืออยู่ค่ะเหลืออยู่ประมาณ 2-3 เส้นเดี๋ยวจะอบอยู่ค่ะ ถ้ามีเวลา เพราะว่าอบก็แซ่บเดี๋ยวจะลองอยู่ค่ะอบเนี่ย ไส้กรอกไม่ว่าจะทำอบก็แซ่บทอดก็แซ่บค่ะทำอะไรก็แซ่บไส้กรอกค่ะ หอมพี่น้อง
มื้อนี้ขอทอดไส้กรอกโดนสักหน่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะนานๆโดนๆสักหน่อยค่ะ อยากจะโชว์ค่ะ
ใกล้สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว นี่ค่ะเหลืองอร่ามพี่น้องเห็นไหม สุกแล้วค่ะน่าทานเลยใช่ไหมคะ นี่เหลืองอร่ามเลยเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานค่ะ
รอให้น้ำมันสะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะพี่น้องจ๋าเราจะไปจัดใส่จานที่สวยให้เบิ่งค่ะ ไป เบิ่งกันค่ะพี่น้อง
จัดใส่จาน
แซ่บๆนำกันค่ะ
ทอดเสร็จแล้วทอดเสร็จแล้วรอมันเย็นก่อน กลิ่นหอมมากๆพี่น้องจ้า ความเปรี้ยวกลิ่นหอมหลายๆ ตัด นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ นี่
ก็มีขิงอ่อนๆค่ะ แล้วก็มีบักพริกดิบค่ะพี่น้องจ๋าบักพริกน้อยๆดิบนี่โอ๊ยขาดบ่ได้เลยค่ะถ้ามีไส้กรอกต้องมีพริกดิบกับขิงค่ะ ของคู่กันค่ะพี่น้องจ๋า
ไส้กรอกอีสาน
อะไรก็ไม่เท่าสองอย่างนี้
คู่กับพริก
แซ่บสุดๆค่ะพี่น้องบักพริกกัดก้มก้มๆพี่น้องจ๋าโอ้ยแซ่บหลายค่ะ
แล้วก็ขิง แซ่บขนาดค่ะพี่น้อง
เข้ากันหลายค่ะพี่น้องไส้กรอกเหลืองอลามสีทองค่ะพี่น้องจ๋ามา
โอ้ยมือ
ไปกินนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะอุ้ย
บอกเลยว่าบ่ผิดหวังค่ะ แซ่บขนาดค่ะพี่น้อง อมเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะพี่น้องจ๋า ไส้กรอกเนื้อแน่นๆ ค่ะ โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้อง สุดยอดของความเป็นไส้กรอกค่ะ มื้อนี้ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับยายไหมนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ
เอาไว้พ้อกันใหม่ว่ามื้อหน้ายายไหมสิมีหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้อยากกินแซ่บๆ นำกันอีกค่ะ
กินกับ
เมนูเด็ดๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ว่ายายไหมสิมีหยังน้อมาให้เบิ่งให้ชมอีก
ค่ะพี่น้องนี่
รอชมเด้อค่ะพี่น้องจ๋า
แซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เจ้า
มื้อนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานแซ่บๆ ค่ะ ยายไหมซื้อมาจากร้านข้างทางค่ะ เขาขายของฝากข้างทางค่ะ ดี แบบว่าขายดีมากๆ ค่ะ ร้านใหญ่ค่ะ สะอาดสะอ้านเลยค่ะ ไส้กรอกนี้เต็มค่ะ หม่ำไส้กรอกนี้ ปลาสงปลาส้มนี่เพียบค่ะพี่น้องค่ะ มีขายทุกอย่างค่ะ ร้านก็ใหญ่มากค่ะ แม่ค้าก็ใจดีค่ะ เวลายายไหมกลับบ้านอีสาน ยายไหมก็ซื้อติดไม้ติดมือไปบ้านค่ะ ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินกันค่ะ เวลายายไหมมากรุงเทพฯ หรือว่ามาบ้านปทุม ยายไหมก็ซื้อมาให้ไว้กิน ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ไว้กินแล้วฝากเพื่อนบ้างค่ะ มันก็มีความสุขค่ะพี่น้องจ๋านะ ชีวิตอย่าอะไรมากมายนะคะ พี่น้องเนาะ ไปค่ะ ไปกินแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ สีน่ากินมากแม่นบ่พี่น้องค่ะ ทอดออกมาได้น่ากินมากๆ แม่นบ่ค่ะ ยายไหมรู้ว่าหลายคนต้องอยากกับยายไหมกลืนน้ำลายเอื้อกๆ เลยค่ะ ยายไหมว่านะ โอ้ย ยายไหมให้สักข้อสองข้อแน่บ่พอค่ะ ข้อสองข้อ พี่น้องต้องเอาไปทั้งพวงเลยค่ะ มาถึงที่อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันแซ่บอีหลีค่ะ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ ยายไหมก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขทุกคนค่ะ มื้อนี้ยายไหมขอตัวไปกินไส้กรอกก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ